ผมจะเอารถไถตู้แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมแอร์เย็นเย็น รถไถคันใหญ่ๆ M79 อุ้ยไม่ใช่ M7 เฉยๆผมจะเอาไปดึงรถดำที่มันต่อพ่วงต่อพ่วงต่อพ่วงกันยาวๆผมจะเอาไปดึงดูนะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าไปดูได้เลยครับ ผม โอ้ย ไอ้ข้างหน้านี่ไม่ใช่ M7 นะผม ข้างหน้านี่ไม่ใช่นะผม แล้วก็ไอ้ที่จอดอยู่นี่ก็ไม่ใช่ไม่มี M7 สักคันเลยนะผม นะผมแต่ในส่วนของวันนี้ผมจะเอา M7 นะผม จะเอาตัว M7 รถไถคูโบต้า M7 นะผม ไปทำการ ไถนะเอ้ยไม่ใช่ ไปทำการดึงนะผมช่วยดึงมาดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแรงถึงกับขั้นดึงขึ้นหรือเปล่านะครับผมมา ไปกันเลยมากันเลยครับผม M7 ครับผมคูโบต้า M7 ครับผมนี่ครับตู้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะผมไม่ต้องห่วงครับเรื่องของแอร์นะครับผมก็ เย็นอยู่แล้วนะครับผมนะมันเย็นฉ่ำๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ตัวถ่วงข้างหลังหน่อยแล้วกันนะผมสักนิดนึงแล้วกันนะผมตัวนี้ 2.4 นะครับผม 2.4 กิโลประมาณ2 ตันนะครับคุณผู้ชม ก็ หนักเอาเรื่องนะครับผมนะถามว่าหนักไหมก็เอาเรื่องเอาเรื่องบอกได้เลยว่าเอาเหลืองนะครับอุ้ยเอาเรื่องนะครับผม นะแล้วก็เอาผานหนาเขาไปสักหน่อยนึงอุ้ยผานหน้าไปสักหน่อยนึง อันนี้ผานคอมฟอร์ตนะครับผม ผานฟอร์ดนี่ผานครูพี่ครูนะครับผมพี่ครูบัวต้าพี่ครูบัวต้า แล้วก็ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวขับไปเลยแล้วกันนะครับผมโซ่เรามีอยู่แล้วนะครับผม โซ่เรามีอยู่หน้างานอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ บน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  M7 นะครับผม เอาเฮ้ยไม่ใช่ M7 ครับผม M7 M7 ว้าวว้าว M7 ครับผม M7 มาแล้วครับผม M7 ครับ M7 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 กระแบนดักบัว ดูหนักเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ยืบดูดิ สุดยอดสุดยอด นี่ครับฟ้า25ใกล้จะออกแล้วนะครับผมนี่ครับผมไปครับเยอะเลย M7 ครับ M7 ว้าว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  ว้าวโว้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 ตัวแรงครับผมตัวแรง นี่ครับตัวแรงครับตัวแรงเด้เด้เด้โหโหดูภายในเนี่ย ดีดี บัตรบัตรกอนเทผมบอกแล้วว่าบัตรบัตรกอนเท ไปครับผม นี่ครับโอเค อันนี้คืออะไรวะไอ้คันโยกอ๋อเดินดันเดินหน้ารถก็จะเดินหน้า ดันมาข้างหลังรถก็จะถอยหลัง ยีดพวงมาลัยแต่งด้วยวะเนี่ย แต่งนิดหน่อยวะน่ะ พวงมาลัยแต่งนะครับผม ว้าวไปครับผมค่อยๆไปครับ มันใหญ่นะครับผมคือแล้วเครื่องมันแรงมากๆครับคุณผู้ชม เครื่องมันแรงจริงนะครับ เครื่องมันแรงเครื่องมันแรงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาดูกันละเดี๋ยวมาดูกันมาดูกันนะครับผม ชืบชืบ เยอะโว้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 ดูดิดูดิ ดูด้านดักเฮ้ยดูด้านเด้ว่ามันก็มันแรงขนาดไหนดูด้านเด้ เครื่องมันแรงจริงนะผมอู้ดูรถโยกนะผม เครื่องแรงแบบนี้ชิวๆแบบนี้เราต้องเดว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 แล้วคุณผู้ชม เฮ้ จบ ดึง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  ดึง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 เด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  เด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  เดเดเดดึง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  ดึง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 เจเจ เจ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  เฮ้ เฮ้ เจเจแนวเดวเดวเดวเจ เฮ้ เจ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 เฮ้เฮ้เฮ้ เจเจเจ เจ หลุมครับหลุมเบาๆครับผม เจเจ ดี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 เยอะ เนี่ยไม่ต้องใส่พานหลังครับใส่ตัวนี้หนักกว่าพานหลังอีกครับผม เจเจเจ เจเจเจ เฮ้ เจเฮ้เจ เจเจเจ เจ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  เจเจไปเฮ้ยนี่ครับผมในฟาร์ม25นะคุณผู้ชมในฟาร์ม25เวลาเราวิ่งไปแบบนี้มันจะเป็นรอย แล้วมันจะจมลงไปจริงๆเลยนะผม จมยุบลงไปเลยนะผมโคตรดีนะผม เจ เจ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 เดดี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 ทำไมโคนผมมันเป็นอย่างนี้วะโอ้ยแม่งมีแต่บักทั้งนั้นเลย โอ้เบรกเบรกเบรกครับผม ใส่เย็นครับผมใส่เย็นเลยใส่เย็นเลย ใส่เย็นครับใส่เย็น เจาะเจาะ เฮ้ยเจาะเจาะ เจาะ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  เอ้เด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 ้ เดี๋ยวเราต้อง YA สักหน่อยนึง YA อัต B R U เหลือแตดอุ้ยไม่ใช่ ถึงยังวะโอ้ถึงแล้วดีกว่า Y เฮ้ย อัต B L U เหลือแตด Y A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  เฮ้ยเจ้าเจ้า เฮ้ย เอ เอ ดี เจ้าเจ้าเจ้า ไปเลยพี่ไปเลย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  วอวอเอเอวอเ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 ลยมาเลยครับผมบัลลาบัลลา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงอะไรวะ อ๋อไม่มีนะ <laughs> นึกว่าลืมปิดอะไร เฮ้ยมันจะดึงขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวลูกพี่เอ้ยมันจะดึงขึ้นหรือเปล่าโอ้โห บัดโตเอ้ยบาหลงรักษาบังปอโอ้ยไม่ใช่นี่ว่า โอ้ยวัดสะโพกโถเจ้าเออเฮ้ย มันจะได้แล้วเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน พี่หลบไปหน่อยดิพี่ อ๋อหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเบิร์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 น หลบเลยครับหลบเลยโอเคครับผม อันนี้หลบไปเลยครับผม มาไม่ไหวแล้วครับไม่ผ่านเลยครับผม ดึงไม่ขึ้นเลยครับผมผมลองใช้ดูแล้วนะผม มันดึงไม่ขึ้นเลยเนี่ยไอตัวเนี้ย มันไม่ต้องมีตัว Z ก็ได้นี่หว่า อ๋อไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวผมจะเอาโซ่มาติดไว้ตรงนี้เอาโซ่มาถอดไว้ตรงนี้นะครับผม โซ่ถ้าเป็นรถไถอ่ะใช้เส้นเดียวพอนะครับผม เฮ้ยชิบหายแล้วว่ะ โซ่ถอดไม่ออกคุณผู้ชม โอเคออกแล้วมึงจะไหลไปไหนนะโอ้สภาพโซ่ไหลลงเนิน มันมีที่ไหนโซ่ไหลลงเนินเนี่ยฮะ มันมีที่ไหนล่ะลูกพี่เอ้ยอะไรวะนะ มันมีที่ไหนเนี่ยลูกพี่ พระเจ้าเอ่ย โอ้รถมันแรงจริงนะคุณผู้ชมดูดิรถมันแรงมากๆเลยนะเย้ยเย้ย มันแรงแบบไหนเนี่ยเย้ยเฮ้ยเย้ยมันแรงแบบไหนเนี่ย มันแรงแบบไหนเนี่ยวะเอ้ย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 ใจเย็นๆโอ้โห เดี๋ยว มันไปได้มันไปได้โอ้ย ดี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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพระเจ้าเฮ้ย เดี๋ยว มันแรงแบบไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มึงแรงแบบไหนเนี่ยพี่โอ้ ไปเร็ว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  โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เยอะ มึงไหลตกจริงเลยล่ะโอ้ใจเย็นเลย ฝาหลังก็ไม่มี มีแต่ตัวถ่วงไอ้ตุ้มบุ้มเนี่ย โอ้ยเอ้ามือชอบไปโดนเมาส์เป็นไรวะเนี่ยโอ้ย ดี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  โอ้ โอ้ สภาพเนี่ยผมดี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  โอ้ไปดิเออนั่นแหละเออนั่นแหละโอ้โห แม่งคือ เกือบว่าตัวเองไม่รอดคุณผู้ชม เกือบว่าตัวเองไม่รอดเดี๋ยวมาโซ่ก่อนโซ่แทรกกุญแจมือก่อน ปึ๊บโอเค โอเค โอเค มาแล้วผมทีนี้คนดูก็ขึ้นปะ อาจจะนะอาจจะขึ้นนะอาจจะขึ้นนะหรือไม่ก็อาจจะไม่ขึ้นก็เป็นได้นะครับผม มันมีอยู่สองอย่างขึ้นกับไม่ขึ้นแค่นั้นนะ ถ้าไม่ขึ้นก็แสดงว่านิ่งโอ้โหนี่ผมยังไม่ดึงเลยเนี่ยเฮ้ยชน ผมยังไม่ได้ดึงเลยเนี่ยโอ้โห ยังไม่ได้ดึงแม่งติดแล้วอ่ะ โอเค โอเคโอเค มาลองดูครับผม เนี่ยใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะผม เนี่ยครับอันนี้เราซูมแล้วใช่ไหม โอ้แล้วไอ้นั้นมันจะเปิดไฟทำไมวะเนี่ย โอเคสตาร์ทเครื่องไว้เลย โอ้ทำไมมันคอมเหมือนมันจะดับเลยวะ <laughs> อาการเหมือนคอมจะดับเนี่ย มันดูร้อนๆยังไงไม่รู้โอเคได้อยู่นะ มันดูได้อยู่นะได้อยู่ใช่ไหม เย้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยตัวนี้ไม่ยกล้อว่ะคุณผู้ชมไม่ยกล้อเหมือนดิวฮอลแลนด์นะ เออดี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 โอ้โหไม่ขยับเลยจริงๆนะผม โอ้โหเหมือนจะยกครับผม โซ่นี่ตึงเปี้ยเลยนะครับโซ่นี่ตึงเปี้ยเลยนะครับคุณผู้ชม โซ่ตึงเปี้ยอาโซ่ตึงเปี้ยอาโซ่ตึงเปี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห จัดไปแล้วครับผมจัดไปเลยครับเสียจัดไปเลยครับเสียโอ้โหโอ้โห จัดไปที่เสียจัดไปเลยจัดมาเลย ยกล้อ เอาผมลองกระชากดูนะกระตุกจิตกระชากใจ กระตุกใจกระชากจิต ชวบ กระตุกจิตกระชากใจ ดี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  ยืบยืดโอ้โหไม่ขึ้นเลยว่ะ ฮึบดีเฮ้ยขยับแล้วขยับแล้วคุณผู้ชม เราต้องดึงตามแนวของเขาอ่ะ ฮึบ ดีดีดี ดีดีเอ้ยค่อยๆกระชากไปค่อยๆกระชากไป ค่อยๆกระชากนี่ ฮึบ โอ้โหเอาเว้ย ดีเฮ้ยนี่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าได้อยู่นะครับผม ดูได้แปลว่าได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้ ได้อยู่แปลว่าได้ ได้อยู่แปลว่าได้อยู่นะผม คือผมอยากกระชากให้มันแบบค่อยๆกระดึบกระดึบมาคุณผู้ชมนะ คือตรงมันต้องใช้ความแรงอยู่พอสมควรนะผม ต้องใช้รถที่ แบบว่ามีความแรง มีความแรงพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่า จะมาดึงได้นะครับ คือขนาด M7 เนี่ยยังแรงอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ขึ้นเลยนะผม ต้องรถขุดแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวลองรถดัมนะครับผม เดี๋ยววิดีโอนี้เอารถไถไปก่อนนะครับผมเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยเดี๋ยวลองรถดัมนะครับคุณผู้ชมครับนะ เดี๋ยวผมลองรถดัมนะครับ เดี๋ยวผมลองรถดัมนะครับผม โอ้โหอันนี้รถไถนี่ไม่ขึ้นเลยเนี่ยลองดึงมาฝั่งนี้ดูดิ โอ้โห โอ้โห เอา เฮ้ยยุบยุบโอ้โห นิ่งเปียะ กระดึบกระดึบไป นิ่งเปียะจัดเลยว่ะ มันอย่างนิ่งอ่ะโคตรนิ่งอ่ะ กระบาดิกูดีได้ดิว โอ้ขึ้นรถคันนี้ปุ๊บดับปั๊บเลยวะ โอ้โห16 นาทีไอ้สาย ไม่เหมือนเนี่ยมันเหมือนล้อหน้ามันจะขึ้นแล้วนะแต่ว่ามันดึงไม่ไหวไงคุณผู้ชม ดูดิมันกี่พ่วงอ่ะ มันกี่พ่วงอ่ะ แล้วลากพ่วงลากพ่วงลากพ่วงเลยนะผม นี่เป็นตะข่ายด้วยนะโอ้โหรถแบบโคตรลึกเลยนะ มันเหมือนล้อหน้าจะขึ้นแล้วนะครับ เราลองดึงไปเรื่อยๆดูดิ ล้อหน้าขึ้นล้อหลังมันก็จมอยู่ดี ล้อฝั่งนี้อ๋อล้อฝั่งนี้มันจมครับผมแต่ฝั่งนู้นอ่ะมันไม่จม ดูเผาขับเขาดิอยู่ข้างในนู้นอ่ะ โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม เอาไงดีวะเนี่ย ไม่ขึ้นเลยครับผม ยังไม่ขึ้นครับผม ไม่ขึ้นเลยครับผมแหม ก็ยังไม่ขึ้นนะครับดันตูดดูไหม เอาเงี้ยผมว่านะไอเนี่ย มันดึงไม่ขึ้นแล้วล่ะ นะครับผม คือถ้ามันขึ้นมันขึ้นไปแล้ว ไม่ใช่ผมจะถอดโซ่ออก ต่อผ่านไปก่อน ผ่านที่มันต้องต่อใกล้ๆนะถ้าต่อไกลๆมันจะมองไม่เห็นนะครับ คือดึงอะมันดึงไม่ขึ้นแล้วล่ะผมว่านะเดี๋ยวผมลองดันตูดดู ผมลองดันตูดดู เย้ย <laughs> มึงซิ่งจังวะลุงพี่โอ้โหมันจะดันได้ไงต่ออย่างเงี้ย เดี๋ยว มันจะดันได้ไงต่อนะเอาแล้วมันช่วยเขาเนี่ยลุงพี่ไม่ใช่โอ้ ผมมาช่วยเขาลุงพี่เอา เรามาช่วยเขาแล้วมันจมเองได้ไงเนี่ย เอาโยกโยกเอา โยก โยกสะบัด โอ้ย เดี๋ยวโอ้ยเรามาช่วยเขามันจะจมได้ไงนะเอาทำไมล้อมันหมุนแปลกๆวะเนี่ย ฮะ ทำไมล้อมันหมุนแปลกๆวะเอาถอยถอยถอยโอเคขึ้นแล้ว มันไม่ติดอยู่แล้วล่ะรถไถนั่นน่ะ โอเคขออนุญาตไฟแตกแป๊บนึงนะครับผม ขออนุญาตไฟแตกนะขออนุญาตไฟแตกนะครับผม ขออนุญาตไฟแตกนะ อู้เอา โอ้ไม่ไหวไม่ไหวคุณผู้ชม ไม่ไหวว่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ อย่าเพิ่งขึ้นนะคุณผู้ชม